เก่งมากเลยเพชร เก่งมากลูก เพชรกำลังถิงหลู หรือว่า ปรับพื้นกระถางธูปให้เรียบเนียน เพื่ออาจารย์จะได้
บักทุกง่ายๆ
ปักธูปได้ง่ายๆ เก่งมากลูกเก่งมาก เยี่ยมมากๆเลยลูกหลานของปู่ พี่เพชรพี่พิมมี่ น้องเพชรพี่พิมมี่เยี่ยมมากๆลูกเราได้สร้างกุศลแล้วนะลูกนะ
แล้วน้อง แล้วพี่โอแต่น้องเออะ
อ่าพี่โอกับน้องเอเดี๋ยวพามา <laughs> เป็นหมาก็ให้เฝ้าบ้านนั่นแหละอยู่ที่บ้าน เก่งมากอ่ะ ค่อยๆปรับนะลูกนะ เยี่ยมมากเดี๋ยวก็เรียบเดี๋ยวก็เรียบ
ก็เรียกไปมา
มีใจทำสมาธิมีจิตเป็นสมาธิ อ่า
แล้วก็ได้บุญ
อ่า นิ่งๆมือนิ่งๆนะ
ยายาก็มีนะยาก็มีแบบ
หมุนไปเรื่อยๆครับเยี่ยมมากเยี่ยมมากลูก
ยาก็มีนะ เอามาถวายได้
ครับ
ยายาก็มีอากงมาม่านะ
อืมอากง
เป็นคนจีน
ครับ